สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเราก็อยู่กับผมนะครับในเกม Sniper Shooter นะฮะ Shooter นะครับอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วย นะครับผมอ่ะ โอเคนะครับมาหัดเล่นกันก่อนนะครับ ก็มาด่านหนึ่งเลย Start Mission อะไรเนี่ยให้เอียงเหรอ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทำการหัดก่อนนะครับ อืม หาใคร อ๋อให้ยิงตัวนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็ง ยิง เรียบร้อย อืม ใช่ไหม อ่าถูกต้องด้วยนะครับ มา next start mission อันที่สองนะครับ อ่าไม่ทราบให้ยิงใครครับ ยิงสองตัวนี้ ได้เดี๋ยว ยิงตัวนี้ อ้าว ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่เหรอ หรืออีกคนหนึ่ง มันมีสองคนนะครับ อ่า นานใช่ไหม อ่าถูกต้องด้วยนะครับ มาต่อไป อืมโอเค ให้ยิงคนไหน บอกมาคนนี้ล่ะ ใช่ไหม อ่าถูกต้องด้วยนะครับ อืมโอเค เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับอ่าวันนี้ก็มาเล่นมาลองเล่นแค่นี้นะครับสวัสดีครับ